ข้าคือจอมวายร้ายผู้ยิ่งใหญ่ตอนที่ 226
คำเตือน ช่องนี้อาจมีเนื้อหาที่กล่าวอาจจะพากย์แบบล่อแหลมบ้าง ถ้าชอบก็กดปุ่มใต้คลิปด้วยนะครับ กดถูกใจนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ ใครกดแล้วขอให้เจอเนื้อคู่ ขอให้มีความรัก ขอให้ร่ำรวย
ลู่หลัว นี่มันเกิดอะไรขึ้น เจ้าสามารถบอกข้ามาได้เลยนะ เจ้าได้ถูกกูช้างเกินนั่นบังคับใช่ไหม หรือว่าเขาได้ใช้กลอุบายบางอย่าง เพื่อหลอกล่อให้เจ้าพูดคำเหล่านั้นออกมาบอกข้า ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับข้าทั้งนั้น ข้าเพิ่งจะเผชิญกับความจริง พวกเราไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขา และนักสู้ทั้งหมดจาก8ดินแดนรกร้างและ10อาณาจักร พวกเขาก็อาจจะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาด้วยเช่นกัน เจ้าคิดว่าในตอนนี้จะมีใครสักคนในเมืองเทียนลู่ที่สามารถช่วยเจ้าและข้าได้บ้างหรือเปล่า หลังจากนี้ไม่ช้าก็เร็ว เมืองเทียนลู่จะต้องถูกบุกแน่ๆ8ดินแดนรกร้างและ10อาณาจักร ทั้งหมดจะถูกกองทัพจากอาณาจักรเบื้องบนกลืนกิน แต่ว่าตราบใดที่พวกเรายอมจำนนต่อกูช้างเกอและเชื่อฟังคำสั่งของเขา เขาสามารถรับประกันได้ว่าตระกูลของพวกเราทั้งหมดจะได้รับสนับสนุนจากเขาและจะถูกนำไปยังอาณาจักรเบื้องบนอย่างปลอดภัย หลินวู พวกเราไม่มีทางเลือกอีกแล้ว นี่ข้าได้ยินมาว่าไอ้เจ้าหมอนั่นได้ส่งมอบสมบัติล้ำค่าที่สุดของอาณาจักรของพวกเรานำเต้าสังหารเซียนให้กับศัตรูเพื่อช่วยคนรักของเขาใช่ไหม เห็นแก่ตัวเกินไปแล้วข้าว่านะในอนาคตอาจจะต้องมีคนเสียสละเพราะเขาอีกแน่ๆนั่นนะสิอีกฝ่ายนั้นเป็นถึงกูช้างเกอร์อัจฉริยะที่ไม่มีใครเทียบได้ แต่ดูโลกของพวกเรามีแค่พวกขยะไม่มีใครสามารถใกล้เคียงกับกูช้างเกอร์สักคน เสียสละอาวุธล้ำค่าเพื่อผู้หญิงแบบนี้มันคุ้มแล้วอย่างนั้นเหรอ เห็นแก่ตัวจริงๆลินวูลองคิดดูสิ เขามีอายุไล่เลี่ยกันกับเจ้าแต่ว่าในตอนนี้อย่างน้อยๆเขาก็อยู่ในขั้นผู้อาวุโสสูงสุดไปแล้วแต่เจ้ายังอยู่เพียงแค่ขั้นผู้วิเศษที่แท้จริงเพียงเท่านั้นการต่อสู้ของเรากับเขาในตอนนี้มันก็เปรียบเสมือนกับการเอาไข่ไปกระทบหินนั่นแหละ ลู่หลัว เจ้าไม่จำเป็นจะต้องพูดอะไรอีกแล้ว ข้าเข้าใจเรื่องทุกอย่างแล้ว ว่าไง ได้ยินมาว่าเจ้ามีเรื่องจะคุยกับข้าอย่างนั้นเหรอ ข้าอยากจะคุยตามลำพัง อาต้าเจ้าออกไปก่อน ขอรับนายท่าน กูช้างเกอเจ้าทำอะไรกับลู่หลัว เจ้าทำยังไงกันแน่ทำไมนางถึงได้กลัวเจ้าถึงขนาดนั้น บางครั้งข้าเองก็ชื่นชมความกล้าหาญแบบเด็กน้อยของเจ้าเหมือนกันนะ แต่ว่าเจ้าลืมสถานการณ์ในปัจจุบันของเจ้าไปแล้วหรือไงกัน อะไรทำให้เจ้ากล้าใช้คำพูดคำจากับข้าแบบนั้น อึก อึก ข้าต้านทานไม่ได้เลยสักนิด บ้าเอ้ย ที่เจ้าอยากจะพูดมีเพียงแค่นี้ใช่ไหม อึก อะไร พวกเราต้องทำอะไร เจ้าถึงจะปล่อยพวกเราไปได้ ตราบใดที่เจ้าเชื่อฟังคำสั่งของข้าและช่วยข้าทำลายแกนกลางรูปแบบการก่อตัวค่ายกลป้องกันของเมืองเทียนลู่นั่น แล้วเจ้าก็จงยอมจำนนและถวายชีวิตมอบให้กับตระกูลของข้า ข้าขอรับประกันได้เลยว่าชีวิตของพวกเจ้าจะไม่ต้องพบเจอกับการรุกรานจากสิ่งใดอีกแล้ว แกนกลางรูปแบบค่ายกลนั่น ด้วยสถานะที่ต่ำต้อยของข้าในตอนนี้ถึงแม้ว่าข้าจะอยากทำแบบนั้นก็ตามแต่ข้าก็ไม่สามารถเข้าถึงรูปแบบค่ายกลแกนกลางนั่นได้หรอก นั่นมันเป็นเรื่องของเจ้า แต่ว่านะข้าเชื่อในตัวของเจ้า และเจ้าก็ควรจะเชื่อในตัวของเจ้าตัวเองด้วยเช่นกัน ข้าเข้าใจแล้ว การทรยศต่อแปดดินแดนรบร้างและ10อาณาจักรเดี๋ยวข้าจะเป็นคนทำทุกอย่างเอง เจ้าสัญญากับข้าได้หรือไม่ว่าเจ้าจะรับประกันความปลอดภัยของลู่หลัว ไม่ต้องกังวลไปหรอกนะ ข้าเป็นคนที่ยึดมั่นในคำสัญญาอยู่แล้วล่ะ ข้าจะให้เวลาเจ้าครึ่งปี เมื่อเจ้าจัดการเรื่องนี้ได้สำเร็จเดี๋ยวข้าจะเป็นคนยกเลิกผนึกตราประทับนี้ให้เจ้า แต่ถ้าหากว่าเจ้าทำไม่สำเร็จภายในช่วงเวลาที่ข้าให้ไว้ เจ้าจะตาย อะไรนะ ส่วนคนรักของเจ้า เจ้าก็คงจะคิดออกสินะ ว่าชะตากรรมของนางต่อไปจะเป็นอย่างไร เจ้าคงจะไม่อยากเห็นนางมีแขนและริมฝีปากที่แห้งผากจากการที่นางได้ถูกคนนับพันคนได้ลิ้มรสชาติอันหอมหวานหรอกใช่ไหม บ้าเอ้ย ข้าไม่มีทางเลือก ลู่หลัว ไม่ว่ายังไงข้าก็จะต้องช่วยเจ้าให้ได้ ภายในอาณาจักรลับของไอเหลี่ยม ก่อนหน้านี้ที่มันแปลกๆเพราะว่าฉานหงอี้ได้ปรับแต่งนะขอรับนางปรับแต่งเพื่อย่างไก่ให้กูช้างเกอโดยเฉพาะ <laughs> เทพธิดาเทียนลู่ตอนนี้เจ้ารู้สึกยังไงบ้าง เจ้าถูกปราณมารครอบงำแล้วอย่างนั้นเหรอ เจ้าอยู่ในสภาพนี้แล้วข้าจะพูดคุยกับเจ้าได้อย่างไรกัน ให้ข้าได้ช่วยระงับปราณมารและเหล่าวิญญาณชั่วร้ายในตัวของเจ้าก่อนก็แล้วกันนะ ขอบคุณเจ้ามากเลยนะ หลังจากที่เทพธิดาเทียนลู่รู้สึกตัว เจ้ากูช้างเกอก็พังงะและก็ถอยออกมานะขอรับ กลัวว่าจะโดนโจมตีอีก ไม่เป็นไรหรอก ข้าอยากจะทำอยู่แล้ว ข้าเองก็ไม่อยากจะเห็นสายตาของเจ้าในสภาพนั้นสักเท่าไหร่ นายน้อยกู ด้วยปราณมารมากมายขนาดนั้น ก็ยังทำให้ท่านสามารถสงบทั้งกายและใจได้ นั่นทำให้ข้ารู้สึกชื่นชมในตัวท่านมากจริงๆ ข้าจะต้องระวังตัวทุกฝีก้าว การทำอะไรปลอดภัยเอาไว้ยังดีกว่าต้องมาเสียใจทีหลัง ใครจะไปรู้กันล่ะ บางทีถ้าข้าทำอะไรโดยไม่ยั้งคิด ข้าอาจจะตายโดยมือของนางโดยไม่รู้ตัวก็ได้ อีกไม่นานนักพจน์เต๋าที่แข็งแกร่งมากมายของพวกเราจะมารวมตัวกัน แต่ถ้าหากพวกเราต้องการโจมตีเมืองเทียนลู่ พวกเราจะต้องผ่านช่องว่างของมิติหุบเหว ซึ่งที่นั่นเป็นสถานที่ที่คาดเดาอะไรไม่ได้ ข้าอยากจะให้ท่านเทพธิดาเทียนลู่บอกเส้นทางที่ถูกต้องให้แก่ข้าด้วย การบอกเส้นทางข้ามหุบเหวระหว่างมิติในตอนนี้มันเป็นสิ่งที่ไร้ประโยชน์ เจ้าจะต้องพาข้าไปที่แห่งนั้นด้วย ข้าถึงจะบอกเส้นทางได้ ที่ข้าพูดแบบนี้ เป็นเพราะว่าหุบเหวระหว่างมิตินั่นมันสามารถเปลี่ยนแปลงทุกวินาที และเส้นทางแต่ละครั้งมันก็ไม่ใช่เส้นทางเดิมเสมอไป เรื่องนั้น เจ้าไม่เชื่อข้าอย่างนั้นเหรอ พูดง่ายๆก็คือข้าต้องพาเจ้าไปที่แห่งนั้นด้วย จึงจะสามารถข้ามหุบเหวระหว่างมิตินั้นได้อย่างปลอดภัยสินะ นายน้อยกูช้างเกอร์นี่ท่านกำลังกังวลเกี่ยวกับข้าเรื่องอะไรกัน ทำไมท่านถึงระมัดระวังตัวมากถึงขนาดนั้นกันล่ะ ในเมื่อเจ้าคิดจะขังข้าเอาไว้อยู่แบบนี้ตลอด แล้วข้าจะพิสูจน์ให้เจ้าเห็นได้อย่างไรกันล่ะ ว่าข้านั้นเป็นคนที่ไว้ใจได้ขนาดไหน ที่นางพูดมา ดูเหมือนว่าเจ้าคงจะต้องเป็นคนนำทางข้าไปที่นั่นจริงๆสินะ แต่ว่ามันคงจะไม่ใช่ตอนนี้ ถ้าหากเทพธิดาเทียนลู่ต้องการแสดงความรู้สึกที่แท้จริงของเจ้า ต้องการแสดงความจริงใจ มันยังมีวิธีอื่นๆอยู่อีก เอ๊ะ วิธีอื่นๆอย่างนั้นเหรอ ข้ามีทางเลือกให้เจ้า ข้าจะให้เจ้าไปสังหารใครสักคนเพื่อข้า หรือให้เจ้าเลือกที่จะนอนกับข้า เจ้าเลือกมาหนึ่งข้อ อะไรนะ ข้าคิดว่านายน้อยกูเป็นคนที่มีหัวใจมั่นคงดังหินผา เป็นคนที่ไม่อาจสิ่งยั่วยุภายนอกรบกวนหัวใจได้ ข้าคิดมาตลอดว่าหัวใจแห่งเต๋าของท่านจะต้องใสเหมือนกับกระจก ข้าไม่ได้คาดคิดเลยสักนิด ว่าคำพูดของท่านที่พูดออกมา มันจะหยาบคายได้ถึงขนาดนี้ เฮ้อ <laughs> ข้าคิดถูก เทพธิดาเทียนลู่จะต้องเป็นคนที่มีจิตใจเข้มแข็ง รักในศักดิ์ศรี การที่นางมีความภาคภูมิใจในตัวเองแบบนี้ นี่แหละ มันจะเป็นผลดีต่อข้ามาก เอาล่ะ ตอนนี้นางก็มีเพียงแค่ทางเลือกเดียวเท่านั้น นั่นก็คือการไปสังหารใครสักคนเพื่อข้า ข้าขอเลือกที่จะนอนกับเจ้า เอ๊ะ เอ๊ะ นี่มันผิดแผน เกิดเรื่องแบบนี้ได้ยังไงกัน ไอ้เหลี่ยมอย่างข้าวางแผนทุกอย่างไว้เป็นอย่างดี ทำไมถึงได้ผิดแผนแบบนี้ นายน้อยกู ถึงแม้ว่าท่านนั้นยังอายุน้อย แต่ว่าท่านนั้นช่างเป็นคนที่หล่อเหลาจนน่าทึ่งมากจริงๆ และความแข็งแกร่งของท่านก็เป็นสิ่งที่ไม่มีใครสามารถเทียบได้ ดังนั้นการที่ข้าได้นอนกับท่าน มันไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรเลยกับข้าสักนิด เอ๊ะ นี่มัน นี่เจ้า ร่างกายของเจ้ามันมีบางอย่างผิดปกติ เฮ้ย เจ้าเกือบจะหลอกข้าได้แล้ว อะไรกัน นายน้อยกู นี่ท่านกังวลเกินไปหรือเปล่า ข้าคิดว่าท่านนั้นเป็นคนที่แข็งแกร่ง ห้าวหาญ กล้าหาญจนไม่มีใครเทียบได้ แต่ข้าไม่ได้คาดคิดเลยสักนิด ว่าท่านจะเป็นคนที่ขี้ขลาดถึงขนาดนี้ ท่านนั้นเป็นคนเสนอทางเลือกให้กับข้าเอง แต่ท่านก็ขี้ขลาดเกินกว่าที่จะรับมันไว้ ช่างน่าผิดหวังซะจริงๆ เพื่อที่จะหลอกล่อข้าให้ติดกับดัก เทพธิดาเทียนลู่ถึงกับต้องแสดงละครเพื่อหลอกล่อข้าขนาดนี้เลยอย่างนั้นเหรอ ร่างกายเสียจิวซวน หรือร่างกายที่โหยหาความรัก ตามตำนานได้กล่าวไว้ว่าเป็นร่างกายที่ตั้งชื่อตามนกฟีนิกซ์สีแดงในตำนานที่โหยหาความรักที่แท้จริง มันเป็นดั่งสัญลักษณ์ของความภักดีและมั่นคงในเรื่องของความรัก เมื่อข้าได้นอนกับเจ้า พวกเราทั้งสองคนจะแบ่งปันชีวิตและความตายร่วมกัน พวกเราทั้งสองคนจะมีชีวิตที่ผูกพันกันอย่างแท้จริง นายน้อยกู ถ้าท่านสาบานว่าจะปล่อยเมืองเทียนลู่และดินแดนรกร้างสิบอาณาจักรไปละก็ ข้าก็คงจะไม่ต้องทำอะไรแบบนี้หรอกใช่ไหมล่ะ <laughs> เจ้าใจข้าสาบานอย่างนั้นเหรอ ถ้าเช่นนั้น เจ้าก็ต้องไปสังหารใครสักคนเพื่อข้า อะไรกัน เมื่อกี้ท่านสัญญากับข้าแล้วนี่นา ว่าจะให้ข้าเลือกข้อใดข้อหนึ่ง นายน้อยกูผู้หล่อเหลาผู้ซื่อสัตย์ผู้รักษาคำมั่นสัญญา นี่ท่านจะพูดจาตระบัดสัตย์และไม่ข้าไปฆ่าคนอีกหรือเนี่ย เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เทพธิดาเทียนลู่ เจ้าช่วยแนะนำสหายเก่าแก่ของเจ้าให้ข้าได้รู้จักสักหน่อยได้หรือไม่ สหายเก่าแก่ของข้าอย่างนั้นเหรอ นี่เขาคงคิดจะใช้อาณาเขตแดนมารว่านหัวของเขากลืนกินผู้ฝึกยุทธที่แข็งแกร่งเข้าไปอย่างนั้นสินะ ด้วยความจริงที่ว่ากูช้างเกอสามารถบรรลุระดับการฝึกฝนในปัจจุบันของเขามาถึงขั้นนี้ได้ มันจะต้องมีความเกี่ยวข้องเป็นอย่างมากกับตัวตนที่เขาซ่อนเอาไว้ ถ้าหากเรื่องนี้ถูกเปิดเผยออกมาข้าเกรงว่า แม้กระทั่งคนจากอาณาจักรเบื้องบนทั้งหมด พวกเขาเหล่านั้นอาจจะหันหลังให้กับเขาก็เป็นได้ แต่ว่าทำไมท่าทางของเขา มันถึงได้ดูสงบนิ่งแบบนั้นกันล่ะ เขาไม่มีท่าทางร้อนใจอะไรเลยสักนิด ถึงแม้ว่าข้าจะมีชีวิตอยู่มาอย่างยาวนานมากแล้ว แต่ข้าเองก็ไม่ได้มีเพื่อนหรือว่าสหายอะไรมากมายนัก มีมากมายหลายคนที่ได้เสียชีวิตไป และก็มีมากมายหลายคนที่สูญหายไปด้วยเช่นกัน การจะแนะนำใครสักคนให้นายน้อยกูรู้จัก ดูเหมือนว่ามันคงจะเป็นเรื่องยาก เจ้ากำลังบอกข้าว่า แม้กระทั่งคนเดียว เจ้าก็ไม่สามารถแนะนำได้อย่างนั้นหรอ ทำไมเจ้าถึงไม่ใช้ตัวตนของเจ้า รวบรวมนักพจน์ที่แข็งแกร่งทั้งหมดของเมืองเทียนลู่ออกมา เพื่อค้นหาคนที่รู้จักของเจ้ากันล่ะ ถ้าทำแบบนั้นมันน่าจะได้ผลนะ ถ้าทำแบบนั้น นักพจน์ที่แข็งแกร่งทั้งหมดของเมืองเทียนลู่ก็ ถ้าหากว่าข้าพิจารณาดีๆ ถ้าหากว่าข้าคิดให้ถี่ถ้วน บางทีข้าอาจจะสามารถแนะนำเจ้าให้ใครบางคนรู้จักได้ ก็แค่บางคนละนะ